อ่านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาบอกไอโปรแกรมทั้งหมดเนี่ย มันคืออะไรมั่งนะครับ มาเราจากอันแรกนะครับ ก็คือเป็น พี บี Point Blank Garena อันต่อไปนะฮะเป็น Garena Low ที เอช ต่อไปเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไหนพวกเนี้ยจะไม่จะข้ามไปนะครับ จะไม่บอกค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นลอสกะนะครับ Garena อันนี้คือ Nero Burning Wrong อันนี้ ไอ พี เอ็ม พี ทรี นะครับ อันนี้ In Un Uninstall ยี อันนี้เป็น Pixel อันนี้ ยู เอส บี Disk Security อันนี้คือถังขยะนะ Recycle Bin อันนี้ Line League of Legends อันนี้ก็เป็นอ่าอ่าที่เขาติดข้างๆนะครับ อันนี้เป็นไหมครับ อันนี้ไหมครับ อันนี้นูนเกม นูนเกมเวอร์ชันหนึ่ง อันนี้กันเลียพัทก็คืออันนี้ครับ เนี่ยเนี่ย อันนี้ก็เป็นเราสกัดเหมือนเดิม มันจะมีอันนะครับ อันนี้ก็คือ V L C Media Media Player ซี ซี Cleaner Bandicam ก็คือเนี่ยไอโปรแกรมเนี่ยที่ไว้อัดคลิปครับ โอเค ในคอมพิวเตอร์นะครับ อืมนี่ยังมีนะ นี่ Microsoft Microsoft นะครับ อืม อ่ะ นะครับ วันนี้ก็จะคือมาบอกด้วยว่าทำยังไง ให้แบบเป็นรูปเนี้ย เนี่ยครับ รูปเนี้ย เออ จะมาบอกกันนะครับ สมมตินะครับคุณจะทำ Merry Christmas ทำอย่างนี้ครับ กด Shift แล้วก็กดเป็นตัวอังกฤษกันครับเนี่ยเป็นตัวอังกฤษเนี่ยครับ อ่าเป็นตัวอังกฤษเสร็จแล้วใช่ป่ะ กด Shift แล้วก็กดตัวซอโซ่ปึ๊กแค่นี้ แล้วกด Shift ค้างไว้ แล้วกดตรงเลขศูนย์นะครับ อ่ะมันไม่ได้ อ่ะทำไม่ได้ครับ คลิกนี้ กด Space Bar หนึ่งครั้ง กดเหมือนเดิมปึ๊ก ได้แล้ว ปึ๊ก Merry Christmas นะครับ Merry Christmas อ่ะ ก็คือคลิปนี้นะ ก็จะบอกคนที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าทำยังไง อ่ะ นะครับ อ่ะ ก็สำหรับใช้ได้นะครับ อืม เป็นสีสียังไง ไปที่เงาอืมไม่ใช่ดิ ท้อแสงนะครับ ไม่ใช่ดอกแสงนะครับ เลือกอันสีเขียว สีอะไรก็ได้นั่นแหละ นี่ นี่ เมอร์ เมอรี่ อันนี้เมอรี่บอกว่าไม่ใช่เมอรี่ เออ เมอรี่ คริสต์มาสนะ แบบนี้นะครับ โอเคนะ อืม นี่ ส่วนถ้าต้องการแบบนี้ นี่ครับ ให้มันเอียงให้ใหญ่ กด อันนี้เป็นทำให้แบบตัวหนา อันนี้ให้เอียงนะครับ อันนี้จะมีอย่างเงี้ย เส้นขีดเห็นปะเออ เนี่ยเหมือนเนี้ย เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อ่ะ อืม นี่อยู่ตรงกลาง นี่ไปซ้ายขวาครับ อืม อันนี้เป็นอะไรวะ ลองดูนะ เป็นตัวเล็กนะ ไม่ใหญ่ อ่ะ ถ้าเป็น เอ บี ซี แบบนี้ อย่างนี้อ่ะ ดูนะ มันจะมีเส้นขีดนะครับ สมมติเขียนว่า อุ้ย อืม เป็นไง โอ้ อ่ะ เมื่อกี้ที่ผมเขียนนะครับ เนี่ยไอ้คำที่มันที่เขียนเนี่ยเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะโทษที ที่ผมจะเขียน ที่ผมเขียนว่าเนี่ยใช่ไหม ผมจะเขียนว่าควบนะควบกล้ำอืม แต่เหมือนเหมือนจะมีคำสงสัย ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคุณครูครับ อ่ะ และที่พิมพ์เมื่อกี้ขอโทษด้วยครับนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ ก็ อืม อ่ะ แบบนะครับ จะมีใครเห็นไหมนี่ ออกปึกนะครับ ขออนุญาต แล้วเราก็จะ มาตรงนี้ตึก ไอไม่ต้องทำตาม เพราะบางคนอาจไม่มีอยู่ โอเค กลับมา <laughs> อาจจะนานหน่อยนะคลิป นี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไม่เอาไม่รีบอ่ะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้อง <laughs> ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ